สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของนิยายเสียงสุดเข้มข้นกับ KENNOVELS STUDIO หากคุณเป็นคนรักนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยดราม่าความรักสืบสวนหรือข้ามมิติเราขอนำเสนอนิยายเสียงที่ให้คุณได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเสมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครจริงๆของโลก นิยาย อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆและเรื่องใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆและนำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นให้คุณได้รับฟังกันต่อไปขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและกดติดตามช่องของเราเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะความเดิมตอนที่แล้ว เซียวหมิงหันไปมองไป่หานก่อนจะยกมือประสานคารวะเล็กน้อยแววตาสงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความเฉียบคมเซียวหมิงกล่าวก่อนจะเริ่มประลองข้าขอเวลาเดินลมปราณเพื่อฟื้นฟูพลังสักครู่ได้หรือไม่ไป่หานเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าก่อนจะกล่าวออกมาดูเหมือนเขาจะไม่เร่งรีบเพราะมั่นใจในฝีมือของตนเองอยู่แล้วฝูงชนรอบสนามต่างซุบซิบกันบ้างก็คิดว่าเซียวหมิงแค่ยืดเวลาทุกคนในสนามต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นการปะทะของสองยอดฝีมือไป่หานกล่าวตามสบาย ข้าเองก็อยากสู้กับเจ้าตอนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดเซียวหมิงนั่งขัดสมาธิกลางสนามหลับตาลงช้าๆปรับลมหายใจให้สม่ำเสมอขณะที่พลังภายในเริ่มพลุ่งพล่านและแผ่กระจายออกไปโดยรอบร่างกายของเขาค่อยๆซึมซับพลังฟ้าดินปรับสมดุลระหว่างหยินและหยางในร่างกายเขาเริ่มเดินลมปราณจากจุดถันจงตรงกลางอกจุดสำคัญของพลังจงชี่พลังภายในแผ่กระจายไปยังปอดกระตุ้นระบบหายใจให้สงบนิ่งและมั่นคงก่อนจะไหลต่อขึ้นไปยังลำคอกระตุ้นให้การหมุนเวียนลมหายใจเป็นธรรมชาติและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตจากนั้นลมปราณอีกส่วนหนึ่งไหลเวียนเข้าสู่หัวใจเร่งการสูบฉีดโลหิตไปทั่วร่างเสริมพลังชีวิตให้แข็งแกร่งขึ้นพลังอีกสายหนึ่งถูกส่งผ่านซานเจียวกระจายพลังไปทั่วร่างกายอย่างสมดุลปลดปล่อยพลังอุดตันที่สะสมไว้ เมื่อพลังเดินทางลงมาถึงจุดชี่ไห่ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังที่แท้จริงของร่างกายมันเสริมพลังเหวียนชี่ทำให้พลังภายในไหลเวียนได้ดีขึ้นจากจุดนี้พลังภายในถูกส่งต่อไปยังขาผ่านเส้นเท้าเส้าหยางหมิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายในโบราณกาลกล่าวว่าความสมบูรณ์ของจงชี่สามารถพิจารณาได้จากจังหวะการเต้นของชีพจรที่สวีหลี่ซึ่งอยู่ใต้หัวนมซ้ายเซียวหมิงรับรู้ได้ถึงจังหวะชีพจรที่มั่นคงพลังของเขากลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ทันทีที่พลังของเซียวหมิงถึงจุดสมดุลผิวกายของเขาเปล่งประกายพลังบางเบากลิ่นอายภายในกดดันยิ่งขึ้นผู้ชมรอบสนามรู้สึกถึงกระแสพลังที่แผ่ออกมาอย่างแผ่วเบาแต่ลึกล้ำเซียวหมิงลืมตาขึ้นช้าๆแววตาแปลงประกายพร้อมกล่าวขอบคุณที่ให้เวลาข้าข้าพร้อมแล้วไป่หานยิ้มขยับไหล่เล็กน้อยพร้อมกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นก็มาเสียงระฆังประลองดังขึ้นทั้งสองพุ่งเข้าปะทะกันด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงศึกที่ทุกคนรอคอยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด มังกรเลือดเย็น ศึกลองเชิง สนามประลองระอุไปด้วยพลังยุทธอันดุเดือด ไป่หานผู้ได้รับสมญานามมังกรเลือดเย็นเผชิญหน้ากับเซียวหมิงผู้ซึ่งกำลังแบกรับความลับมากมายไว้ในใจศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การประลองฝีมือแต่เป็นบทพิสูจน์ของเส้นทางแห่งยุทธภพเซียวหมิงและไป่หานเผชิญหน้ากันกลางสนามประลองท่ามกลางเสียงเชียร์และสายตานับร้อยที่จับจ้องการปะทะกันของสองยอดฝีมือเริ่มต้นขึ้นไป่หานผู้มีพลังดุจพายุใช้วิชาท่าระดับสูงที่แฝงไปด้วยพลังทำลายล้างท่วงท่าหนักแน่นดั่งขุนเขาแต่ก็ว่องไวราวสายลมเซียวหมิงต้องรับมือด้วยวิชามังกรสวรรค์เก้านภาและความชาญฉลาดของเขาเองแต่ภายในใจเขารู้ดีว่าหากใช้พลังมากเกินไปอาจเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาศึกนี้มิใช่เพียงการวัดพลังยุทธแต่เป็นการเผชิญหน้าของอุดมการณ์มังกรและพายุใครจะเป็นผู้กุมชะตาของการต่อสู้ครั้งนี้กระบวนท่าของไป่หานดุดันและทรงพลังดุจพายุที่โหมกระหน่ำขณะที่เซียวหมิงต้องรับมือด้วยปฏิภาณและกระบวนยุทธมังกรสวรรค์เก้านภาอันลึกล้ำแต่เขาจะสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยไหวพริบเช่นนี้ได้หรือไม่เมื่อมังกรสองตนปะทะกันใครกันที่จะเป็นฝ่ายยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของสนามประลองสนามประลองเงียบสงัดมีเพียงสายลมที่พัดไอฝุ่นให้ลอยละล่องไปตามแรงลมเซียวหมิงยืนอยู่กลางสนามดวงตาแน่วแน่จิตใจสงบแม้ภายในจะรู้ดีว่าต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งดีเช่นนั้นเรามาเริ่มกันเถอะไป่หานกล่าวพร้อมกับปล่อยพลังปราณสีแดงพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างประหนึ่งพายุเพลิงโหมกระหน่ำเครงเสียงอาวุธกระทบกันดังขึ้น ทำให้พื้นสนามสั่นสะเทือนไป่หานไม่รอช้าพุ่งตัวไปด้วยความเร็วประดุจสายลมกวัดแกว่งดาบใหญ่ลงมาด้วยพลังอันมหาศาลเซียวหมิงเบี่ยงตัวหลบอย่างฉับไวร่างของเขาพลิ้วไหวราวกับสายหมอกก่อนจะตวัดหอกสวนกลับไปอย่างแม่นยำไป่หานยกดาบขึ้นรับเกิดเสียงปะทะดังสนั่นหวั่นไหวไป่หานแค่นเสียงเร็วใช้ได้นี่แต่แค่นี้ยังไม่พอจะเอาชนะข้าได้ทันใดนั้นไป่หานพลิกข้อมือใช้พลังปราณไหลเวียนเข้าสู่ดาบก่อนจะฟันออกไปเป็นคลื่นพลังสีแดงเพลิงกระบวนท่าพายุเพลิงสถานปฐพีเซียวหมิงกวัดแกว่งหอกสะบัดพลังปราณมังกรเข้าต้านคลื่นพลังนั้นทันทีพร้อมกล่าวมังกรเทพคำรามท้องฟ้าเปลี่ยนสีฟ้าร้องดังกึกก้องมีสายฟ้าฟาดลงมาที่หอกของเซียวหมิงเมื่อเขาชูขึ้นฟ้าตอนแทงหอกออกไปปรากฏเงาร่างหัวมังกรฟุ้งออกมาร้องกึกก้องแสงสีฟ้ากระจายไปทั่วสนามตูมสายลมพัดกระจายตัวออกเป็นวงกว้างเสียงฮือฮาจากผู้ชมดังขึ้นไปทั่วเวทีประลองเต็มไปด้วยรอยร้าวจากแรงปะทะของทั้งสองยอดฝีมือไป่หานจ้องมองเซียวหมิงด้วยแววตาชื่นชมข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากแต่ข้ายังมีอีกกระบวนท่าที่จะใช้ทดสอบเจ้าเขากระทืบพื้นส่งพลังปราณไปทั่วร่างดาบของเขาเริ่มเปล่งประกายร้อนแรงราวกับลาวาปะทุขึ้นจากใจกลางปฐพีดาบเพลิงวายุทะลวงนภาไป่หานตะโกนลั่นพร้อมกับพุ่งเข้าหาดาบของไป่หานเกิดเป็นเพลิงสีแดงลุกและกระจายพลังออกที่รุนแรงเซียวหมิงระบายลมหายใจมือขวากระชับหอกแน่นพร้อมกล่าวพายุสลาตันสังหารมังกรเซียวหมิงควงหอกไปมาอย่างรวดเร็วเกิดลมและสายฟ้าเป็นระยะจนเกิดเป็นพายุลูกใหญ่สีฟ้าถ้ามองดีๆมันคือหอกนับหมื่นที่ก่อตัวเป็นพายุท่านี้เมื่อใช้ออกจะเกิดหอกนับหมื่นเข้าโจมตีศัตรู ไป่หานหัวเราะเหอเหอเหอไม่มีใครต้านข้าได้ถึงสามขบวนท่านับว่าเจ้าพอมีฝีมืออยู่บ้างเซียวหมิงเริ่มหมดแรงแม้จะต่อสู้สุดกำลังแต่ยังอ่อนประสบการณ์สุดท้ายจึงพ่ายแพ้ไป่หานเดินเข้ามาหาและกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นเจ้ามีพรสวรรค์หากได้รับการขัดเกลาเจ้าจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแน่นอนไป่หานยื่นมือให้เซียวหมิงเพื่อช่วยดึงเขาขึ้นมาเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าในตอนนี้แต่วันหนึ่งเจ้าจะต้องแกร่งขึ้นกว่านี้แน่ก่อนจากกันไป่หานกล่าวหลังจากนี้ถ้าเจ้าฝึกถึงขั้นที่ห้าของสำนักหลงอยู่ไปหาข้าได้ที่แคว้นไป่ถ้าต้องการปกป้องบ้านเมืองเซียวหมิงกล่าว ขอบคุณที่ท่านออมมือให้ข้าเซียวหมิงมองตามแผ่นหลังของไป่หานก่อนจะกำหมัดแน่นเขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งของเขาศึกนี้จบลงด้วยดีแต่เส้นทางของเซียวหมิงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของเซียวหมิงต่อไป่หานแม้เขาจะเป็นฝ่ายแพ้แต่ท่ามกลางสนามประลองเสียงปรบมือและเสียงฮือฮาจากผู้ชมก็ดังกระหึ่มขึ้นเซียวหมิงยอดเยี่ยมมากแม้เขาจะแพ้แต่ฝีมือไม่น้อยหน้าไป่หานเลยข้าไม่เคยเห็นใครที่สามารถต้านรับเพลงดาบของไป่หานได้ขนาดนี้มาก่อนเซียวหมิงยืนหอบหายใจเล็กน้อยแต่ในแววตายังเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่นไป่หานหันกลับมามองเขาด้วยรอยยิ้มพลางกล่าวว่าเจ้าฝีมือไม่เลวเลยหากเจ้าได้ฝึกฝนต่อไปข้าเชื่อว่าเจ้าจะก้าวข้ามข้าได้ในสักวันหนึ่งจากนั้นไป่หานเดินมาตบบ่าเขาเบาๆเซียวหมิงพยักหน้าแม้จะพ่ายแพ้ในวันนี้แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองได้รับบทเรียนที่สำคัญเสียงผู้คุมสนามประกาศดังกังวานทั่วเวทีศึกนี้จบลงด้วยดีทำให้พวกเราได้เปิดหูเปิดตานับว่าดียิ่งนักเอาละเซียวหมิงเจ้าสามารถไปพักผ่อนได้เซียวหมิงคารวะต่อไป่หานและผู้คุมสนามก่อนเดินกลับไปยังที่พักเสียงผู้คุมสนามประกาศดังกังวานทั่วเวทีศึกครั้งต่อไปจางไห่ปะทะหลี่เฟิงทันใดนั้นผู้ชมส่งเสียงฮือฮาทุกคนต่างเฝ้ารอการต่อสู้ของชายหนุ่มทั้งสองซึ่งต่างเป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงในหมู่ผู้เข้าร่วมคัดเลือกจางไห่ก้าวขึ้นเวทีด้วยท่าทางเยือกเย็นดวงตาสีดำสนิทเต็มไปด้วยความมั่นใจร่างกายแข็งแกร่งสมส่วนเขาสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินเข้มเขาเป็นที่รู้จักในนามหอกพยัคฆ์รามด้วยเพลงหอกที่ดุดันรวดเร็วและทรงพลังอีกฟากหนึ่งหลี่เฟิงก้าวขึ้นมาด้วยท่าทางมาดมั่นเขาสวมชุดสีดำแดงผมยาวสยายสะบัดไปตามลมมือขวากุมดาบยาวเล่มหนึ่งเขาคือนักดาบอัจฉริยะผู้มีฉายาว่าดาบโลกันด้วยกระบวนท่าดาบเพลิงอันรุนแรงที่ไม่มีใครกล้าประมาททั้งสองประสานสายตากันกลางสนามพลังปราณค่อยๆแผ่กระจายออกมาทำให้บรรยากาศรอบข้างตึงเครียด ตอนที่ ยี่สิบสอง ศึกแห่งศักดิ์ศรีจางไห่ปะทะหลี่เฟิงทั้งคู่มองหน้ากันอย่างเยือกเย็นก่อนที่จางไห่จะก้าวไปข้างหน้าและโค้งเล็กน้อยข้าคือจางไห่แห่งตระกูลจางผู้สืบทอดกระบวนท่าหอกพยัคฆ์รามวันนี้ข้าจะไม่ออมมือเขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นหอกในมือสะท้อนแสงจ้าหลี่เฟิงหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่มุมปากข้าหลี่เฟิงศิษย์สายตรงแห่งสำนักดาบโลกันข้าก็หวังว่าเจ้าจะทำให้ข้าไม่ผิดหวังผู้คุมสนามเฝ้ามองทั้งคู่ก่อนประกาศเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วเริ่มการประลองได้เสียงระฆังดังขึ้นการต่อสู้ของสองยอดฝีมือกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จางไห่เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าหอกในมือหมุนวนเป็นวงกลมพลังสีครามปรากฏเป็นเงาพยัคฆ์พุ่งทะยานออกราวกับว่าพยัคฆ์กำลังคำรามพร้อมกล่าวพยัคฆ์คำรามทะลวงม่านหมอกหอกพุ่งเข้าโจมตีรวดเร็วราวสายฟ้าแทงทะลวงผ่านม่านอากาศตรงไปยังหลี่เฟิงหลี่เฟิงแส่แย้ยิ้มก่อนจะสะบัดดาบเปลวเพลิงลุกโชนเป็นคลื่นพลังร้อนระอุเข้าต้านพลังหอกพร้อมกล่าวดาบเพลิงเงาอสรพิษดาบของเขาสะบัดต้านรับพลังหอกไว้พลังทั้งสองปะทะกันจนเกิดแรงสั่นสะเทือนจนผู้ชมรอบสนามต้องถอยหลังโดยไม่รู้ตัว จางไห่ไม่ปล่อยโอกาสให้ศัตรูตั้งตัวหอกของเขากระแทกลงพื้นพยัคฆ์คำรามสถานฟ้าเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงดุดันพลังสายฟ้ากระจายออกเป็นคลื่นพื้นลานประลองเกิดรอยแตกร้าวจากแรงกระแทกของหอกคลื่นพลังซัดออกไปเป็นวงกว้างหลี่เฉิงถอยกรูดไปหลายก้าวพร้อมกล่าวเงามารดูดวิญญาณร่างของหลี่เฉิงแปรเปลี่ยนเป็นเงาดำชั่วพริบตาดูดซาบพลังบางส่วนของจางไห่เข้ามาทำให้จางไห่สูญเสียพลังเล็กน้อย จางไห่เห็นท่าไม่ดีเขารีบหมุนตัวกลางอากาศแล้วใช้หอกของเขากวาดออกไปเป็นเส้นโค้งพลังสีฟ้าพุ่งออกมาดั่งพายุพยัคฆ์ทะลวงวายุเขาตะโกนพร้อมหมุนตัวกวาดหอกออกไปเข้าปะทะกับหลี่เฉิงที่ยืนตั้งหลักดูดพลังจากเขาหลี่เฉิงไม่รอช้าเขาชักกระบี่ขึ้นตั้งรับพร้อมกล่าวกระบี่เงามารเพลิงโลกันเปลวไฟสีดำพวยพุ่งพุ่งออกจากกระบี่เข้าปะทะกับเงาหอกพยัคฆ์สีฟ้าเสียงปะทะดังกึกก้องบึ้มแรงระเบิดซัดทั้งสองกระเด็นออกห่างจากกันจางไห่ยังยืนหยัดได้มั่นคงแต่หลี่เฉิงกลับหายใจหอบและยืนไม่คงที่ จางไห่คิดขึ้นมาในหัวเจ้านี่ปล่อยไว้นานไม่ได้ วิชาที่มันใช้ เหมือนจะเป็นวิชามารนอกลี่ทันใดนั้นเขาบิดข้อมือหอกของเขาเริ่มเปล่งพลังออกมาเป็นกระแสพลังสีฟ้ารอบๆหอกพร้อมกล่าวพยัคฆ์คลั่งสะบั้นวิญญาณเขาฟาดฟันหอกออกไปเป็นเงาหอกขนาดใหญ่จำนวนมากกระแสพลังซัดตรงเข้าหาหลี่เฉิงอย่างบ้าคลั่งหลี่เฉิงเบิกตากว้างก่อนจะกดมือลงพื้นกล่าวว่าม่านเงาทมิฬเงาดำแผ่กระจายออกมาเป็นม่านป้องกันปัดพลังโจมตีของจางไหออกไปบางส่วนทำให้เขาถอยหลังไปหลายก้าวแล้วทรุดตัวลงกระอักเลือดออกมาหนึ่งคำแล้วพยายามยืนขึ้นอีกครั้งหลี่เฟิงถอยหลังไปสองก้าวเขายืนแทบไม่ติดพื้นพลังในร่างกายเขาเดือดพล่านดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างดุร้ายก่อนจะแสยะยิ้มอย่างเย็นชาตายเสียเถอะเขาตะโกนออกมาอย่างดุร้ายทันทีที่กล่าวจบหลี่เฟิงสะบัดกระบี่ขึ้น จากกระบี่กลับกลายเป็นดาบเปลวเพลิงสีแดงฉานพวยพุ่งพุ่งสู่ท้องฟ้าคลื่นพลังมหาศาลแผ่กระจายไปทั่วบริเวณดาบของเขาเรืองแสงสีโลหิตก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเงาอสูรเพลิงปกคลุมเต็มท้องฟ้าพร้อมกล่าวดาบมารเพลิงกลืนฟ้าเปลวเพลิงพุ่งทะยานออกจากคมดาบแปรเปลี่ยนเป็นเงามารเพลิงสีโลหิตหน้าตาดุร้ายที่แผ่กลิ่นไอมารคุกรุ่นมันคำรามสะเทือนเวทีก่อนจะพุ่งเข้าใส่จางไห่ด้วยพลังอันมหาศาลแรงกดดันนี้ผู้ชมรอบสนามรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะถูกเผาเป็นจุนพวกเขาต้องสร้างม่านพลังของตัวเองขึ้นมาป้องกันตัวเองจางไห่ไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยดวงตาของเขาสงบนิ่งมือกระชับหอกม่านพลังสีฟ้าครามพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างเขาเงาของพยัคฆ์ครามแผ่ซ่านออกมาขยายใหญ่ขึ้นแผ่เสียงคำรามกึกก้องสั่นสะเทือนไปทั่วฟ้า พยัคฆ์คำรามสยบสวรรค์เขากล่าวด้วยเสียงที่ดุดันปลายหอกของเขาปลดปล่อยพลังมหาศาลเงาพยัคฆ์ร่างใหญ่พุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วปะทะเข้ากับเงาอสูรเพลิงของหลี่เฟิงจนเกิดเสียงดังตูมเปลวเพลิงสีโลหิตปะทะเข้ากับพลังสายฟ้าสีฟ้าครามคลื่นพลังระเบิดออกเป็นวงกว้างเวทีสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวเศษหินแตกกระจายผู้ชมต้องยกแขนขึ้นสร้างพลังป้องกันแรงกระแทกที่กระจายออกมาอย่างรุนแรงทั้งสองพลังต้านกันอยู่กลางอากาศสายฟ้าฟาดลงมาเป็นระยะก่อนที่แรงระเบิดมหาศาลจะกระแทกให้ทั้งจางไห่และหลี่เฟิงกระเด็นออกไปคนละทิศละทางจางไห่ยันตัวขึ้นหอบหายใจอย่างหนักถึงเขาได้รับบาดเจ็บแต่ยังยืนหยัดได้หลี่เฉิงเองก็คุกเข่าลงพ่นลมหายใจหนักหน่วงแต่ทันใดนั้นแววตาของเขากลับเป็นประกายเหมือนคิดแผนการอะไรอยู่ในจังหวะที่จางไห่หันหลังกลับไปตั้งหลักหลี่เฉิงสยะยิ้มก่อนจะสะบัดมือซัดอาวุธลับเข็มพิษพุ่งตรงเข้าข้างหลังของจางไห่อย่างรวดเร็วระวังเสียงตะโกนดังขึ้นจากข้างสนามเป็นเสียงของเซียวหยางที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้ชมรอบสนามต่างตกตะลึงหลายคนอ้าปากค้างไม่คาดคิดว่าศิษย์สายตรงแห่งสำนักดาบโลกันจะเล่นสกปรกเช่นนี้ ในชั่วพริบตาจางไห่รับรู้ถึงลางสังหรณ์บางอย่างพลังลมปราณในร่างเขากระตุ้นเตือนถึงอันตรายที่กำลังพุ่งเข้ามาทางด้านหลังคิดจะใช้วิธีสกปรกงั้นหรือเขาตวัดหอกออกตามสัญชาตญาณฟุบฟุบฟุบเสียงกระแทกดังขึ้นอาวุธลับที่หลี่เฉิงซัดมาถูกพลังของหอกพยัคฆ์ครามสะบัดปลิวไปคนละทิศละทางบางส่วนปักลงบนพื้นเวทีลึกเกือบครึ่งนิ้วปรากฏรอยสีดำเผยให้เห็นถึงอานุภาพที่ไร้กาจของอาวุธลับนี้เสียงของเซียวหยางดังขึ้นจากขอบสนามจางไห่เจ้าจงระวังหลี่เฉิงให้ดีมันคิดเล่นสกปรกจางไห่เหลือบตามองคู่ต่อสู้ด้วยแววตาเย็นชาเจ้ากล้าใช้อาวุธลับต่อหน้าสายตาผู้คนนับร้อยงั้นหรือหลี่เฉิงกัดฟันแน่นเขาไม่คิดว่าจางไห่จะสามารถรับรู้ถึงอาวุธลับได้และสามารถรับมือกับมันได้อย่างง่ายดายศึกในสนามรบมีแต่ผู้ชนะและผู้แพ้เท่านั้นหลี่เฉิงกล่าวพอสิ้นคำหลี่เฉิงกระชับดาบพร้อมกับระเบิดพลังสุดท้ายออกมา ในขณะนั้นเองผู้คุมสนามตวาดเสียงดังหยุดเดี๋ยวนี้ในการประลองของสำนักหลงอยู่ห้ามใช้อาวุธลับนี่ถือเป็นการละเมิดกฎอย่างร้ายแรงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ชมดังขึ้นทั่วสนามศิษย์สำนักดาบโลกันกลับใช้อาวุธลับน่าละอายยิ่งนักแบบนี้ยังจะเรียกตนเองว่ายอดฝีมือได้งั้นหรือบนอัฒจันทร์เจ้าสำนักหลงอยู่ขมวดคิ้วก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาสำนักดาบโลกันควรให้คำอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมของศิษย์ตนเองว่าอย่างไรแต่หลี่เฉิงไม่สนใจสิ่งใดอีกแล้วเขาตะโกนออกมาด้วยความเดือดดาลข้าจะสังหารเจ้าจางไห่โปรดติดตามตอนต่อไป